เนื้อหาทั้งหมดจัดทำโดย StashAway โดยใช้เทคโนโลยี AI สร้างเสียงจากข้อความ ทั้งนี้การออกเสียงบางส่วนอาจคลาดเคลื่อนจากอักขระจริง อย่างไรก็ตามเนื้อหาและข้อมูลได้ถูกตรวจสอบและรับรองโดยทีมงาน StashAway แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมตลาดการลงทุนนะคะสำหรับช่วงครึ่งหลังของปี 2025 นี้ค่ะ ก็จะอิงจากบทวิเคราะห์ 2025 Mid-Year Outlook ของ StashAway CIO Insights นะคะ มาดูกันว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันส่งสัญญาณอะไร
ครับผม
แล้วที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นแค่การปรับฐานระยะสั้นๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระยะยาวกันแน่ เอาละค่ะ มาลองแกะประเด็นนี้กันดู
ครับ
ถ้าดูภาพครึ่งปีแรก 2025 นะคะสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือไอเดียที่ว่าสินทรัพย์สหรัฐเนี่ยจะดีที่สุด หรือที่เรียกว่า US exceptionalism อะค่ะ มันเริ่มไม่จริงแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ เหมือนโดนท้าทายมากขึ้น
ค่ะ นักลงทุนเหมือนจะลดการถือสินทรัพย์สหรัฐลง แล้วก็หันไปมองตลาดโลกอื่น ๆ มากขึ้นนะคะ
ครับ ตัวเลขก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างหุ้นโลก ถ้าไม่นับสหรัฐเนี่ยบวกไปตั้ง 16%
โอ้โห เยอะนะคะ
ครับ แต่ถ้าดู S&P 500 ของสหรัฐเองบวกแค่ประมาณ 3%
ต่างกันเยอะเลย
ครับ มันเหมือนการเป็นกลับสู่ค่าเฉลี่ยในอดีต หรือที่เรียกว่า mean reversion นะครับ หลังจากที่สหรัฐนำมานาน
อืม เข้าใจค่ะ
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือค่าเงินดอลลาร์ด้วยครับ ก็อ่อนตัวลงเหมือนกัน กลับไปใกล้ๆค่าเฉลี่ยระยะยาว
อ๋อ ไม่ใช่แค่หุ้น ดอลลาร์ก็ด้วย
ครับผม ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะ valuation หรือราคาหุ้นสหรัฐมันดูตึงตัวไปหน่อย แพงไปนิดเมื่อเทียบกับพื้นฐานนะครับ แล้วก็ประกอบกับการที่เงินมันหมุนออกจากสินทรัพย์สหรัฐจริง ๆ ซึ่งอาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องนโยบายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย แล้วก็การปรับสมดุลเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่อาจจะทำให้ดอลลาร์ไม่ได้แข็งโป๊กเหมือนเดิมอีกต่อไป
แต่ในขณะเดียวกันมีสินทรัพย์หนึ่งที่วิ่งแรงสวนทางขึ้นมาเลยก็คือทองคำใช่ไหมคะ
ขึ้นไปถึง 30%
ใช่ค่ะ ทองคำนี้โดดเด่นมาก
อันนี้ก็คงเพราะคนมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งนโยบายการคลัง การค้าโลกอะไรพวกนี้เนาะ ถูกต้องครับ ความต้องการ safe haven มันสูงขึ้น แต่ว่าก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ คือถึงแม้ทองจะดูดีมากๆเนี่ย แต่ถ้าดูโมเมนตัมหรือแรงส่งของราคา จริง ๆ มันเริ่มชะลอชะลอลงแล้วนะ ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเมษายนเป็นต้นมา
เอ้าเหรอคะ
ครับ เหมือนมันเริ่มวิ่งในกรอบแคบๆ มากขึ้น ถึงแม้ว่าปัจจัยหนุนระยะยาว เช่น ความต้องการจากธนาคารกลางทั่วโลก อันนั้นก็ยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้แอบงงนิดหนึ่ง คือปัจจัยพื้นฐานระยะยาวยังดี คนยังต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ทำไมโมเมนตัมมันแผ่วลงล่ะคะ มันดูขัดขัดๆกันไหมเอ่ย
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีครับ คือมองได้ว่าความต้องการพื้นฐานจากกลุ่มหลักๆ เช่น ธนาคารกลาง หรือความกังวลเรื่องหนี้ระยะยาวเนี่ย มันยังเป็นตัวหนุนอยู่ครับ แต่ว่าราคาที่มันขึ้นมาเร็วมากๆ30%เนี่ย มันก็อาจจะทำให้นักลงทุนบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่มองระยะสั้นหรือเก็งกำไร เริ่มขายทำกำไรออกมาบ้าง หรือบางคนก็อาจจะรอจังหวะเข้าซื้อใหม่ทำให้แรงซื้อระยะสั้นๆ มันดูแผ่วลงไป ไม่ได้หมายความว่าภาพใหญ่หรือปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของแรงซื้อขายระยะสั้นซะมากกว่า
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นเห็นกันมาในครึ่งปีแรกเนี่ย ตกลงมันเป็นแค่การปรับฐานระยะสั้น หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นสัญญาณการเปลี่ยนผ่านสู่โครงสร้างตลาดแบบใหม่ในระยะยาวเลยคะ
ทางบทวิเคราะห์เนี่ยเขาให้น้ำหนักไปทางว่า น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างระยะยาวมากกว่าครับ
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับกรอบการวิเคราะห์ FAT ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว
FAT ที่ย่อมาจาก Fiscal AI แล้วก็ Trump ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ F ก็คือ fiscal expansion หรือนโยบายการคลังที่ยังขยายตัวต่อเนื่อง แม้จะมีความพยายามควบคุมรายจ่ายอยู่บ้างนะครับ A คือ AI advancement ความก้าวหน้าของ AI ที่ผลกระทบมันเริ่มแผ่ขยายไปกว้างกว่าแค่กลุ่มฮาร์ดแวร์แล้วตอนนี้ไปถึงซอฟต์แวร์บริการต่างๆ แล้วก็ T คือ Trump's policy agenda หรือนโยบายที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง
ซึ่งปัจจัย FAT เนี่ยมันดูเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องโครงสร้างจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องสั้น
ถูกต้องครับ มันเป็นตัวเปลี่ยนเกมระยะยาวมากกว่าปัจจัยระยะสั้น
ๆ แต่ว่าในระยะสั้นมาก ๆ เลย อย่างช่วงซัมเมอร์นี้ หรือว่าไตรมาส 3 เนี่ย มันพอจะมีโอกาสไหมคะ ที่ตลาดจะแบบขอพักหายใจหน่อย ชะลอตัวลงบ้าง
มีความเป็นไปได้ครับ มีปัจจัยที่อาจจะทำให้ตลาดพักฐานระยะสั้นได้อยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องการซื้อหุ้นคืนหรือ corporate buybacks ของบริษัทในสหรัฐ
อ๋อ ที่บริษัทซื้อหุ้นตัวเองคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติแล้วช่วงไตรมาส 3 เนี่ย กิจกรรมตรงนี้มันจะน้อยลงตามฤดูกาล ถ้าเทียบกับช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่ตัวเลขมันจะสูง แล้วก็เป็นแรงหนุนตลาดที่สำคัญเหมือนกัน พอช่วงนี้มันแผ่วลง ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันได้ ปัจจัยที่ 2 คือเรื่องการลงทุนที่มันไปกระจุกตัวอยู่ในสินทรัพย์บางอย่างมากเกินไป ที่เรียกว่า crowded trades นะครับ
เหมือนกับว่าทุกคนแห่ไปลงทุนในสิ่งเดียวกันมาก
ใช่ครับ พอคนแห่ไปเยอะๆ ความเสี่ยงมันก็สูงขึ้น ถ้ามีอะไรมากระทบนิดหน่อย ก็อาจจะเกิดแรงขายออกมาได้ง่าย อย่างผลสำรวจของ Bank of America หรือ BOFA ล่าสุดเนี่ย ก็ชี้ว่าผู้จัดการกองทุนตอนนี้ให้น้ำหนักหุ้นยุโรปมากที่สุดเลย overweight แล้วก็ให้น้ำหนักหุ้นสหรัฐน้อยที่สุด underweight
ๆ โห สลับกันเลยนะคะ
ครับ แล้วก็น่าสนใจว่า 41%ของผู้จัดการกองทุนมองว่าการถือทองคำหรือ long gold เนี่ยก็เป็นเทรดที่คนเข้าไปเยอะมากแล้วเหมือนกัน crowded
อืมอืมก็น่าคิดนะคะว่า พอมัน crowded มาก ๆ ความน่าสนใจในระยะสั้นอาจจะลดลงหรือความเสี่ยงปรับฐานอาจจะสูงขึ้น
ครับผม แล้วก็อีกประเด็นคือเรื่อง valuation หุ้นนอกสหรัฐที่ถึงแม้จะยังถูกกว่าสหรัฐ แต่ส่วนต่างมันก็เริ่มแคบลงมาบ้างแล้ว ก็อาจจะลดแรงจูงใจในการเข้าลงทุนในระยะสั้นลงไปได้บ้างครับ
ค่ะ เข้าใจเลย
ไปยังไงก็ยังเป็นแรงขับเคลื่อนหลักอยู่ดี โอกาสระยะยาวยังมีอยู่ครับ ทั้งในหุ้นนอกสหรัฐ บทบาทของทองคำที่น่าจะยังสำคัญขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากฝั่งธนาคารกลาง แล้วก็ความกังวลเรื่องหนี้สหรัฐด้วย รวมถึงผลกระทบของ AI ที่เราน่าจะเห็นมันกว้างขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรสำหรับนักลงทุนคะ ควรจะวางแผนหรือปรับกลยุทธ์ยังไงดี
ครับสรุปก็คือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องมองในเกมยาวๆ เน้นการสร้างพอร์ตที่มันกระจายความเสี่ยงไปทั่วโลกจริง ๆ ไม่ใช่แค่เทน้ำหนักไปที่สหรัฐอย่างเดียวเหมือนช่วงก่อนหน้า
กระจายความเสี่ยงทั่วโลกนี่สำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะใช้จังหวะที่ตลาดมันย่อตัว หรือปรับฐานเนี่ยเป็นโอกาสในการทยอยสะสมการลงทุน หรือ DCA เข้าไปในธีมระยะยาวที่เรายังเชื่อมั่นอยู่
DCA หรือ Dollar Cost Averaging ที่ทยอยลงทุนสม่ำเสมอเพื่อถัวเฉลี่ยต้นทุนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะตลาดยังมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวในกรอบ หรือ sideway ไปอีกสักพักก็ได้ครับ เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆ เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงชัดเจนพอที่ธนาคารกลางต่างๆ จะเริ่มผ่อนคลายนโยบายการเงิน หรือความคืบหน้า ความชัดเจนในเรื่องการค้าโลก หรือการนำ AI มาปรับใช้ในภาคธุรกิจจริง
ค่ะ สรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด จากเดิมที่ตลาดโฟกัสสหรัฐเป็นหลัก ตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนไปสู่ตลาดโลกมากขึ้นนะคะแล้วก็มีปัจจัยเชิงโครงสร้าง FED ที่ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในระยะยาว
ๆ ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ย้ำถึงความสำคัญของการมองภาพรวม แล้วก็การลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ในระยะยาวนะคะ
ใช่เลยครับก่อนจะจบ ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือในช่วงที่ตลาดมันกำลังปรับสมดุลแบบเนี้ยกำลังรอสัญญาณใหม่ ๆ เนี่ย นอกจากปัจจัยใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันไปหมดแล้ว มันพอจะมีสัญญาณเล็ก ๆ หรือร่องรอยอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมครับ ที่เราอาจจะต้องเริ่มหันมาจับตามองเป็นพิเศษ ซึ่งไอ้สัญญาณเล็ก ๆ เหล่านี้เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวชี้นำทิศทาง หรือบอกใบ้ถึงโอกาส หรือความเสี่ยงถัดไปที่อาจจะยังไม่ได้ถูกพูดถึงในบทวิเคราะห์หลัก ๆ ตอนนี้ก็ได้ครับ
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ เป็นคำถามที่ชวนให้ไปจับสัญญาณรอบตัวจริง ๆ ขอบคุณมากค่ะสำหรับมุมมองและการวิเคราะห์ในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ